สวัสดีค่ะ อ้าวน้ำลาย <laughs> เปิดคลิปก็น้ำลายไหล ยินดีต้อนรับสู่ Story Moji นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปของน้องโมจินะ แล้วก็จะเป็นเรื่องราวของโมจิเลยนะ วันนี้ก็ครบสี่เดือนแล้วก็จะพาไปฉีดวัคซีนสี่เดือน แล้วก็จะมาดูกันว่าน้องจะร้องไห้หรือเปล่านะคะ ก็ฝากกดติดตามโมจิด้วยนะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่อง เอ่อ เกี่ยวกับโมจิทั้งหมดเลยนะคะ ใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ แล้วก็ตามไปดูกัน เดี๋ยวตอนนี้ พามาเดินเซ็นทรัลก่อน เพราะว่าคุณหมอยังไม่เข้าคลินิกนะคะ อ่า เดินเล่นรอก่อนเนาะ แล้วค่อยไปฉีดยาเนาะ รู้หรือเปล่าว่าจะได้ฉีดยาเนี่ยฮะ หืมหืมหืม หืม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  เดี๋ยวเป็นยังไงตามไปดูกันต่อเลยนะ บ๊ายบายแม่ ฮะ
ใช่มาเจอไฟสโตนะงานอะไรงาน่แบบหรือเปล่างานไฟ
แม จะพูดอะไร
ทาไฟทาไฟฟอลโล่ไฟอะไรหรือเปล่าโอ้โหหน้าลอยเรียบร้อยเลย
จะพูดอะไร แม
มัน่ไม่มีวิธีเลยนะ
เรียกเลย
รีวิว
แม่
ไม่ได้ หน้าลอยงงเลย
แม่ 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 เรียกแม่สิ แม่
เพราะปกติถ้าคนโดนไฟทา
เย้ หลังจากที่เดินคั่นเวลาระหว่างรอคุณหมอมาคลินิกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่คลินิกใช่ไหม ไปฉีดยา หน้าเด็กยังไม่รู้ตัวว่าจะโดนฉีดยาวันนี้นะคะ รู้ตัวหรือเปล่า รู้ตัวเยอะเปล่า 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 ไหนยิ้มให้กล้องหน่อย เร็วๆ ยิ้มหน่อย ฉีดวัคซีนแน่ๆ ร้องไห้แน่ๆ ตามไปดูกันเลย ตอนนี้มาถึงคลินิกแล้วนะคะ แต่ว่า เด็กน้อยหลับ อืม เด็กน้อยง่วงนอน หลับ เดี๋ยวโดนฉีดยาก็ตื่น <laughs> เดี๋ยวจะพาน้องไปฉีดยาก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดู ตอนฉีดยากันเลย หลับสบายเลย โมจิ แม่ <laughs> ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้ว อยู่คลินิกแล้ว แต่ว่าวัคซีนไม่มีต้องมาฉีดพรุ่งนี้ ต้องมาดูว่าพรุ่งนี้วัคซีนจะมาถึงไหม ก็วันนี้ก็ไม่ได้ฉีดนะคะ ถึงบ้านแล้ว วันนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะคะ ก็รอดูพรุ่งนี้ว่าวัคซีนอาจจะมาถึงหรือเปล่า เพราะว่าคุณหมอบอกว่าวัคซีนมันขาดตลาดนะ ดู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 เด็กดีใจไม่ได้โดนฉีดยา <laughs> เร็วดิ้นดิ แดกแดกแดก เร็วเร็วเร็ว อะไร ดีใจเหรอไม่โดนฉีดยา ฮะ นั่นน่ะนั่นน่ะ ดีใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้ฉีดยาหรือเปล่านะ แม่ก็จะไปตรวจ หลังคลอดพร้อมกับโมจิเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ดูนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายเร็ว
เอาคุณพ่อจับจับให้หน่อย
คุณพ่อ
คุณพ่อย่านเลย คุณพ่ออย่าเพิ่งย่านนะอาโมจิโมจิเอาโมจิเอา
ยังไม่รู้ตัว
A B เย็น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 โมจิเย็นเย็นเอา A B C D
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
F G H I J K L M N O P A B C D E F G
ยิ้ม
H I J K L M N O P
มาจิดูมาจิ ดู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 
Q R S
ดูดู
U V
ดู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 
W X
ของเล่นของเล่น
C
ของเล่นของเล่น
อ้าวโอ้โห
ของเล่นของเล่น โอ้
ไหน
โอ้เป็นไงอ่ะฮะ
ไหนไหน
อืมโอเค โอเค โอเค
ไหน
ใส่กางเกงใส่กางเกง
หือ หือ
ไหนใส่กางเกงใส่กางเกง
หือ
โวยวายแล้ว
ใส่กางเกงใส่กางเกงใส่กางเกงหายแล้วโอ้ยหายแล้วโอ้ ไหนหายแล้วหายแล้วโอ้ หายแล้วหายแล้ว หายแล้วหายแล้วอืม อืมหายแล้วหายแล้ว อืม หายแล้วหายแล้วโอเค อืมหายแล้วหายแล้ว <laughs> หายแล้วโอ้โห ใครเนาะเก่งจังเลยใครเนาะเก่งจังโอ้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 
หือ
ฟ้องฟ้อง
อ่ะ
หือ
อ่ะ
ไหน
ใครเนาะเก่งจังเลยใครเนาะเก่งจังเลย เก่งมากๆไม่ได้เก่งน้อยเก่งมากๆ
ยายใกล้โดนฉีดยานะ ยาแล
เก่ง้มากๆเก่งมาก
ว ใช่ไหมอ้วน ทีนี้แม่ก็เข้าไปตรวจใช่ไหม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  เจ็บไหม ฮะ เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
กลับมาบ้านแล้วถึงบ้านแล้วนะคะ เด็กโดนฉีดยา ร้องไห้ไหมวันนี้ฮะ ร้องไห้หรือเปล่า ร้องจากเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมไหนดิ้นดิ แดกดิ ไหนดูดูผลงานของเด็กโดนฉีดยาหน่อย ดีดหรือเปล่า ไม่ดีดเหรอ คุณหมอแปะพลาสเตอร์ให้เป็นรูปคิตตี้น่ารักมาก อืม โดนฉีดยา เก่งมากใช่ไหมเก่งหรือเปล่า เก่งหรือเปล่า เก่งหรือเปล่าเก่งหรือเปล่า <laughs> นั่นน่ะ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  <laughs> เก่งเลยเก่งเออเก่งอันนี้ขนาดโดนฉีดยานะเนี่ย ไหน จริงจริงโชว์เร็ว โชว์เร็วโชว์เร็วโชว์เร็วไหนไหนไหน ไหนโชว์หน่อยโชว์ให้คนดูหน่อยเร็ว เร็ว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  เร็ว โชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย หืม โชว์หน่อยโชว์หน่อย นั่นน่ะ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  อ่ะ ปิดคลิปได้แล้ว วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฉีดวัคซีนสี่เดือนของน้องโมจิ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามโมจิด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้โมจิด้วยนะ จะได้มีคลิปมาลงให้ดูบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย ยิ้มหน่อย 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 บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใช่ไหม กดไลค์ เยี่ยม บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ
อ้าวดิ้นเลย <laughs> เหนื่อยยัง ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ฮะ ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ฮะ อะไร เร็วดักแดก ดักแดก อืม อะไรกัน อะไรกัน ฮะ ฮะ อะไรกัน อะไรคะ ฮะ